พรุ่งนี้จ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมสำหรับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจ่ายเงินเยียวยาครั้งที่ สิบห้า ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับวงเงิน ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท แล้วก็ เก้าพัน บาทค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจ่ายเงินอย่างไรโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เป็นจังหวะที่ท่านรอคอยหรือไม่เดี๋ยวเราไปตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมหรือว่าเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ครม.ได้มีการอนุมัติ เมื่อวันที่ผ่านมานะคะครม.ได้มีการขยายระยะเวลาในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมกรณีที่อยู่อาศัยออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยและพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมเพิ่มเติมอีก สามสิบสี่ จังหวัด เป็นการจ่ายเงินครั้งที่ สิบห้า ค่ะ ซึ่งปภ.ได้ส่งรายชื่อให้ทางธนาคารออมสินแล้ว แล้วก็เตรียมโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนแล้วค่ะ มีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามค่ะ มีกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครสวรรค์นะคะ นครราชสีมา ปทุมธานี ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตรค่ะ เพชรบูรณ์ ภูเก็ต มหาสารคาม ลพบุรี ลำปาง ศรีสะเกษ สมุทรปราการ สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ สตูล แล้วก็หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุทัยธานี แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รวมจำนวนที่จะโอนพรุ่งนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ จำนวนประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะ หากใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินปภ.ยังแจ้งข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการกรณีข้อมูลที่ตีกลับนะคะจำนวนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีโอนเงินว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือยังค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี